เกิด ในเรื่องของการลงสมัครในรุ่นอวตารโอเพนเนี่ยได้ยังไง
จริงๆแล้วไม่ได้คิดอะไรเลยคิดว่าอยากทำไปสนุกสนุกนะ
ครับ มากที่สุดในร้าน 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ต้องเป็นรถ automatic
automatic ครับ อย่าง62 60 62เนี่ยเราจะส่งอยู่ประมาณ155ถึง160 GPS งบประมาณอยู่ประมาณ20,000 22,000เนี่ยรวม dyno เนี่ยไม่เกินนี้เตรียมมาเท่าเนี้ย
ครับ
ส่งความเร็วได้ถึง185 190เลย
โอ้
GPS นะครับ
เคาะนะ
5,000 เมตรนะปีนี้ผมมองว่าน่าจะวิ่งประมาณ 19.0 หรือว่า18 ปลายผมว่าวิ่งได้แน่นอน
กูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกู
สวัสดีครับ FC แฟนเพจวงล้อสตอนะวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ และก็พามาชมกับ ของดีจังหวัดนครปฐมนะครับ ช่างแมวเก้าชีวิตนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่างแมวนครปฐมนะครับ
ครับ
มีฉายาอะไรอีกไหมน้องแมว ที่แบบว่าน้องๆตั้งให้
ก็ไม่มีนะก็มีฉายาเดียวแหละ
มีเก้าชีวิตใช่ไหม
เก้าชีวิตเสียเงินไม่ได้เสียชีวิตอะไรอยู่แค่นั้นแหละ
วันนี้นี่เราก็ น่าจะมีระยะเวลาเกือบ2 ปี
ครับ
ที่ไม่ได้ถ่าย
ครับ
นะครับ แล้วก็ จะมาอัปเดตกันในเรื่องของการทำแข่งคือจริงๆปีที่แล้วเนี่ยเรามีนัดกันแบบว่าหลายรอบมาก
ครับ
ในรุ่นแข่งของอวตารโอเพ่นซึ่งนี่อยู่ จอดอยู่ตรงนี้ นะปีที่แล้วเนี่ยจนถึงวันแข่งขันเนี่ยก็เรียกว่าโอ้โห
ใช่ ครับ
ทำรถกันแบบเต็มที่
ครับ
อย่างตัวปีที่แล้วเนี่ยที่มีอวตารเว็บเนี่ยขอเท้าความไปนิดนึงก่อนแล้วกันก่อนที่เราจะไปถึงในเรื่องของรถออโต้ในปีนี้
ครับ
เกิด ในเรื่องของการลงสมัครในรุ่นอวตารโอเพนเนี่ยได้ยังไง
จริงๆแล้วไม่ได้คิดอะไรเลยคิดว่าอยากทำไปสนุกสนุกนะก็คิดว่าก็โทรคุยกับจ้ำว่าเอ้ยเดี๋ยวเราทำเวฟ
ครับ
open ไปวิ่งกันดีกว่าก็เลยแบบโทรไปคุยกับทางเสี่ยจ้ำนะว่าเอ้ยจัดแข่งรุ่นเวฟอวตารดีกว่าผมก็เลยทำขึ้นมาเลยไม่ได้แบบอยากจะอะไรเลยเหมือนแบบแค่อยากแบบเอ้ย run วงการให้แบบว่าเออลองดูแบบเวฟ open น่าจะสนุกนะอะไรเงี้ยทีแรกก็ไม่ได้คิดว่ารถจะเยอะขนาดนั้นด้วย
ครับ
ครับ
ซึ่งเราก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ลงเรียกว่าซีซั่น1เนาะปีที่แล้ว
ใช่
แล้วก็ผู้ร่วมอุดมการณ์ของ น้องแมวเองก็มีทั้งมีสปอนเซอร์มีในทุนฟิลิปปินส์ด้วย
ใช่ครับก็มีในทุนช่วยกัน
มีใครยังไงบ้างตอนนั้นที่แบบว่ารวม
ก็มีหลายคนนะที่ทำก็ส่วนมากหลักๆก็จะมี รอวันมีโปรเจกต์ FI
ครับ
แล้วก็
ก็ Excel เตเวส
อ่าใช่ นะครับช่วยกัน
ก็จนเป็นโปรเจกต์ซึ่งเนี่ยปีนี้เนี่ย น้าแมวเนี่ยในการแข่งขันปีนี้เนี่ย
ครับ
ก็คือรุ่นเว็บเนี่ยก็เรียกว่า พัก
ผักไม่ได้ทำจริงๆเราไม่ค่อยมีเวลาทำไงเราทำงานหน้าร้านแทบเป็นส่วนใหญ่
ครับ
จะทำพวกออโต้พวกฟอร์ซ่าเจียโนเป็นหลักตอนหลังๆเวฟก็จอดเลยไม่ได้ทำเลย
ครับ
เพราะไม่มีเวลาพอที่จะทำเพราะเราไม่มีเวลาไปสนามลูกค้าเยอะ ลูกค้าหน้าร้านเยอะ
จริงๆนี่แบบที่มาเยี่ยมร้านวันนี้ก็ เรียกว่าร้านของน้าแมวเนี่ยมีลูกค้า
ใช่
เยอะแยะมาก
เยอะครับ
และคอนเซปต์เมื่อก่อนอย่างที่เคยมาถ่าย 2-3 ปีที่แล้วหรือ 6-7 ปีก่อนหน้ายังไง ก็ยังเป็นอย่างนั้นก็คือ มีลูกค้าเนี่ยเอารถมาจอดทำแบบ
ครับจะเป็นลูกค้าจอดรอ
เต็มมากเลยนะ
รอคิวทำเป็นส่วนใหญ่
นะ นี้เราพาไปดูระบบมัน เวฟกันหน่อยดีกว่ามีอะไรบ้าง วันนี้เรามาดูสาย automatic บ้างดีกว่า ว่ามีชุดน้ำมันแต่งอะไรบ้าง
ชุดแต่งลีดจิออโนสายน้ำมันแต่ง ปั๊มติ๊กแต่ง โครงแดงด้วย พร้อมผ้ากรองแต่ง เอ้ย ปั๊มติ๊กมี4 flow rate มีอะไรบ้าง
60 ลิตร 80 ลิตร นี่ตัวใหญ่ 90 ลิตร ตัวสุดท้ายนะ 110 ลิตร
นี่รีเลย์แต่ง
ติดต่อสั่งซื้อได้ทางช่องทางไหนครับนะ
เพจ NK Racing Official
แล้วก็
ลุงเอ็กซ์และตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศ แล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยสมัย PCX เนี่ยคือร้านน้าแมวเนี่ยสามารถเอารถมาจอดแล้วไปหาที่พัก
ครับรอกลับได้เลย
รอกลับได้เลย
ทุกวันนี้ก็เป็นแบบนี้ครับทุกวันนี้ก็ยังทำให้ลูกค้าทำแค่วันต่อวัน
ครับ
รถที่จอดรอที่เห็นหรือทุกวันเนี่ยก็คือเป็นลูกค้ารอรับกลับทั้งหมด
ก็คือสดใหม่เลยแบบทำ
ใช่อย่างเงี้ ยทำเสร็จก็เนี่ยปั่นเสร็จก็ test ส่งเลย
อย่างตอนนี้รถที่ร้านเนี่ยแน่นอนเลย
ครับ
มากที่สุดในร้าน 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ต้องเป็นรถ automatic
automatic ครับ
อย่าง
ส่วนใหญ่
ลีดจีออโน่นี่มีสเปคอะไรยังไงบ้างฮะ
ก็มันจะมีเริ่มต้นโหหลากหลาย60 62 65ชัก5 66ชัก7ชัก5 70ชัก7ไปยันลูก
ทุกสเปคเลยนะเนี่ย
มีทุกสเปคครับแล้วแต่ลูกค้าให้ลูกค้าเลือกได้เลยมันทำได้หมด
ครับ เดี๋ยวเราลองแบบยกตัวอย่างสักสเปคหนึ่งให้น้องๆเผื่อแบบเป็นไอเดียที่แบบใครที่อยากจะมาทำรถกับ
ครับ ครับ
ช่างแมวแล้วก็ดูเรื่องของค่าใช้จ่าย อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเป็น ในรุ่นลีดหรือ Giorno เนี่ยในสเปคที่ฮิตที่สุดที่แบบ
ครับ
สามารถยกมาทำแล้วรอกลับได้เลย
ถ้าเกิดเอาไวก็จะมี60ชักเดิม62ชักเดิมก็คือรถ step ชักเดิมเนี่ยทุก step เนี่ยสามารถรอกลับได้เลย60 62 65 66 63ชักเดิม
ครับ
แม้กระทั่ง66ชัก5 6ชัก7ถ้าลูกค้านัดก็คือเรานัดวันเวลาที่จะมาเนี่ยผมจะให้ลูกค้ามาจำจองคิวไว้ก็คือก็จะทำเสร็จในคืนเดียว ต่อให้เป็นรถชักรถอะไรก็เสร็จ
ก็คือเราอะทำ part รอได้เลย
ทำอะไรรอ
เอาอย่างในกรณีไม่ชักอย่างเช่นผมขอเป็น63ไม่ชัก
ครับ
ค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างเท่าไหร่
อยู่ประมาณ25,000ถึง30,000อยู่ไม่เกินนี้ ครับ
อย่างสำหรับตัวนี้ก็คือ
ของครบครับ
ของครบเลย
รวมท่อรวมอะไรทุกอย่างก็อุปกรณ์ก็ราคา25,000 30,000ก็อยู่ที่ว่าจะเป็นลิ้นเข้ากองหรือว่าเป็นดูดสดเป็นอุปกรณ์ลิ้นแบบไหน ท่อกรองแบบไหนท่อก็จะมีแบรนด์ผมแบรนด์พี่กูคอไทเทคอไทเทเนียมอยู่ที่ให้ลูกค้าเลือก
ครับ อันคือเติมอีกหน่อย
เติม option เติมอีกหน่อย
กล่องนะครับ
กล่องก็จะใช้เป็นกล่องเดิม remap ซะส่วนใหญ่ราคานี้
ก็คือนี่จบอยู่
ครับราคานี้
ในชุดนี้เลยแต่ถ้าว่าไทเทก็อาจจะต้องไปเติม
ชุด 25,000 ไทเทอาจจะเพิ่มถ้าเกิดเป็นท่อแบบพี่กูก็ท่อเหล็กกับไทเทก็จะเพิ่ม5,000
ครับ
ส่วนต่างหรือว่าลูกค้าอยากจะใส่กล่องก็จะมีกล่องที่เป็นกล่อง stand
ครับ
ใส่กันอีกก็อยู่ที่ลูกค้าจะเลือกมันสามารถเลือกได้หมด option มีเสริมเติมแต่งได้ไปเรื่อยๆอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้หรือว่างบประมาณพอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมนี่คือแบบสเปคไม่ชักก็ถือว่าราคาดีเลย
ครับราคาไม่แรง
แล้วถ้าอย่างสมมุติว่าประมาณ62 63ไม่ชักเนี่ยเรา มีแบบเป็นส่งแรงม้าหรือว่าความเร็วอยู่ประมาณเท่าไหร่โดยเฉลี่ย
เราส่ง อย่าง62 60 62เนี่ยเราจะส่งอยู่ประมาณ155ถึง160 GPS
อืม
ถ้าเป็น63 63 63ก็จะวิ่งอยู่ประมาณ165ถึง170 170ถ้าเป็น 66ก็จะประมาณ170บวกขึ้นไป
ครับ อืม
ส่งเป็น GPS นะครับคือเราจะ
ครับ
test แบบชนลมคันเดียวไม่ใช่เป็น test แบบ touring แล้วเอามาให้ลูกค้าดูเราจะให้ลูกค้าไปนั่งดูเลยที่เรา test เลย
ครับ
test คันเดียวไม่มีดูดลมกัน วิ่งเดียวๆ เรื่อง dyno เราก็ปั่นให้ลูกค้านั่งดูได้เลย
ก็คือเนี่ยในห้องเนี่ยสามารถนั่งดูได้ตรงที่พี่ลาดนั่งอยู่เลยเนี่ยก็
อ่า อ่า ใช่
ทาง
ครับ
ทีมงานก็ service ปั่น
ใช่ ก็ลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้ตลอดครับตั้งแต่เริ่มประกอบการทำการแยงอุปกรณ์ที่เราใส่เงี้ยเราจะให้ลูกค้านั่งดูได้เลยว่ามีอะไรบ้างคือเวลาไม่ต้องมาถามว่าเอ้ยรถผมได้แล้วอ๋อคุณมานั่งดูผมทำได้เลยครับ
เช็คเลย
นั่งดูได้เลย
<laughs> เรียกว่าเป็นเรียลลิตี้เลยอะว่าคุณจะได้เห็นของที่ใส่เข้าไปจริงๆด้วย
อ่าใช่ ใช่ ได้ดูตั้งแต่เริ่มปั่น dyno เริ่มเก็บเริ่มอะไรเงี้ยเอ้ย
ครับ
dyno เท่านี้วิ่งได้จริงไหมอะไรได้ไหมเราจะบอกลูกค้าได้เลยว่ารถเนี่ยรถคุณเนี่ยจะวิ่งได้เท่าไหร่
อืม
ในแรงม้าเท่านี้ใน รอบเครื่องเท่านี้เราสามารถแจ้งลูกค้าได้เลย
คือมีสถิติที่ทางร้านทำไว้เยอะมาก
ครับ ใช่ ใช่
สามารถบอกเป็นตัวเลขได้เลย
ใช่
แล้วถ้าแบบเวลาขยับมาเป็นรถมีชักอย่างเมื่อกี้ก็จะมีถ้าเป็นชักคิดๆหน่อยก็จะ
step ยอดฮิตตอนนี้ก็จะเป็น6ชัก5
6.5ในลีด
อ่า ใช่รีเจียโนเนี่ยอย่างคันเนี้ย 66ชัก5
อ่า อ๋อนี่คันนี้เลย
ใช่ใช่
อย่างคันนี้
เนี่ย66ชัก5ท่อไทเทเนียมอย่างเงี้ยจบอยู่ประมาณ
อันนี้ที่เห็นเพิ่มเติมนี้จากเมื่อกี้นี่มีหม้อน้ำด้วยนะเนี่ย
อ่า อ่าใช่ก็จะมีหม้อน้ำเนี่ยอย่างเงี้ยลูกค้าสามารถ
ครับ อันนี้ต้องเปลี่ยนไหมถ้าเป็นรถมีชัก
ก็แล้วแต่ลูกค้าหม้อน้ำเดิมก็ใช้ได้แต่อย่างเงี้ยลูกค้าอยากเอ้ยเอาความสบายใจอยากใช้หม้อน้ำใหญ่ก็อย่างเงี้ยก็เป็น option เสริม
อ่า
เพิ่มเข้าไปก็อย่างที่บอกมันเสริมได้หมดอย่างเงี้ยท่อไทเทเนียมก็เพิ่มจาก
ครับ นี่ไทเทเนียม
อย่างคันนี้เป็น6ชัก5เสื้อเซรามิกจะทำอยู่ประมาณ45,000
อ๋อเป็นเซรามิกด้วย
เสื้อเซรามิก
เดี๋ยว จากไม่มีชักเนี่ย25,000ถึง30,000
อ่า
ใช่ไหมครับแล้วพอมาเป็นมีชัก
ครับ ครับ
ก็บวกมาอีกหมื่นกว่าบาท
ใช่ ก็จะเป็นคันนี้จะเป็น66ชัก5เสื้อเซรามิก
ครับ
เครื่องก็อยู่45,000ถ้าเกิดเป็นท่อพี่กูอย่างเงี้ยก็จะเพิ่มอีก5,000
แล้วไทเทเนียมด้วยเนี่ย
สิบ ก็เป็น50,000
ก็เป็น50,000
หม้อน้ำอีกก็หม้อน้ำลูกละ2,000 2,200 2,300ประมาณนี้ครับ
โอ้โหหม้อน้ำราคาอะถือว่าไม่แรงถ้าแลกกับความสบายใจแล้วก็
ไม่แพง อย่าง
ความร้อนของเครื่องยนต์เนาะ
ใช่หม้อน้ำเรามีรับประกันให้ปีนึงเลยเป็นรังผึ้งตัวใหม่ลองรูดดูลองผึ้งแข็ง
รับประกันรั่วเหรอ
ใช่รับประกันรั่วแตกทุกอย่าง
รูดนี่คืออะไรปกตินี่ถ้าแบบ
ลองรูดรังผึ้งไม่บี้ไม่บี้ลอง
ถ้าใคร
ดู
มารูดแผงหม้อน้ำนี่เครียดตายเลย
อ่าลองรูดดูดิ
เอารูดจริงๆเหรอเนี่ยโอ้โห
อ่า มันแข็งมันแข็ง มันเป็นมันแข็งไม่แตกครับ
วิ เอาตลาดลองดูนี่
อ่า
ไม่นี่ไม่ได้แบบว่าไม่โดนนะเนี่ยโดนนะเนี่ย
รูดเลยไม่มีไม่บี้
แต่คือถ้ารูดแรงกว่านี้มือมึงพองอะ <laughs> ร้อนอยู่
ถ้าเกิดเป็นหม้อน้ำทั่วไปมันจะนิ่มครับ
เออ
นะครับ แล้วพวกหูหม้อน้ำเราจะทำเป็นลูกยางกันกระแทกกันขาด
เอางี้แบบว่าไวเบชั่นใช่ไหม
คือหม้อน้ำเนี่ย หม้อน้ำเนี่ยให้ตัวได้
ครับ
คือในพื้นฐานหม้อน้ำที่มันพังเนี่ยคือ มันถูกจับ
ฉีกขาดใช่ไหม
มันแน่นแล้วหูมันขาด พอมันอยู่เครื่องยนต์เนี่ยมันเขย่าตลอดเวลา
อืม ครับ
หม้อน้ำเราก็ทำเป็นหูล็อกเป็นบูทใส่หม้อน้ำใช่กันกระแทก
เรียกบูทยาง กันไวเบชันไม่ให้มันฉีกขาด เพราะว่าบางทีเวลาเราขี่ออกที่ไปไกลพอมันฉีกขาด ถ้าไปโดนจุดสำคัญที่มันลามไปตัวมันก็อาจจะพาน้ำรั่วใช่ไหมฮะ
ใช่ คือด้วยหม้อน้ำอ่ะพอมันอยู่มันความร้อนมันมีอยู่แล้วสะสมแล้วมันสั่นด้วยเนี่ยมันทำให้รังผึ้งมันเขย่ามันก็จะขาดแตกซึ่งเป็นรุ่นที่หม้อน้ำแตกบ่อยที่สุดเอาง่ายบริษัทที่ทำหม้อน้ำเนี่ยผมพูดเลยว่าเจ๊งกับหม้อน้ำรุ่นเนี้ย
ครับ อืม มาเยอะ
ใช่เยอะเพราะมันสั่น
จากการเสียหายการฉีกขาด
ใช่
ซึ่งอันเนี้ยรับประกัน1 ปี
ใช่
โอ้โห
หม้อน้ำรับประกันให้
ใจถึงไปไหม
แต่ก็ไม่ค่อยแตกนะตอนเนี้ยทำมา
ครับ คือเรียกว่าเราใช้จนเรารู้ว่ามันอยู่ได้
จริงๆใช่ ใช่มันอยู่ได้ คือเราก็ test มาเกือบทุกเจ้าแล้วคือเราก็เปลี่ยนปรับเปลี่ยนไปเรื่อยเรื่องแผงเรื่อง
อืม
อุปกรณ์ที่มันจะทำรองรับให้มันอยู่ได้นะ
แต่ฟินระบายความร้อนนี่แข็งแรงมากนี่ข้อดีของการที่ฟินมันแข็งเนี่ยก็คือ มันจะยังคง ประสิทธิภาพในการระบายความร้อนดีเหมือนเดิม
ดีเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรครับ
เพราะถ้าแบบว่าฟินมันบี้เนี่ยมันก็จะระบายความร้อนไม่ดีใช่ไหมครับน้าแมว
ใช่ ใช่
ฉะนั้นอย่างนี้นี่คือมั่นใจได้ว่านอกจากใช้งานไม่ฉีกขาดแล้วยังสามารถที่จะคงการระบายความร้อนได้ดี
หม้อน้ำก็จะมีสีเงินสีดำอะไร
มีสิ่งให้เลือกอีกโอ้โห
ใช่ เลือกถ้าเกิดเป็นสีดำพร้อมคอนก็จะเพิ่มไปอีก300
ครับโอ้โหไม่แพง
ครับ
อย่างถ้าเป็น66ชัก5อย่างนี้
ครับ
ราคาอยู่ประมาณ50,000 เนี่ยความเร็วหรือแรงม้าอยู่ที่เท่าไหร่
ครับ ส่งอยู่ประมาณ180บวก
180บวก
ใช่แรงม้ามันจะอยู่ประมาณ คันนี้ก็อยู่ประมาณ35 36 34 35 36ประมาณนี้ครับ
อื
ครับ
ม ก็ถือว่า
อยู่ประมาณนี้
ทั้งความเร็วแรงม้าเนี่ยข้อมูลทุกอย่างนี่คือเรามีเรียกว่าเอาไว้การันตีลูกค้า
ครับ ใช่ อย่างเรามีมาตรฐานอย่างพวกสเปคอย่างเงี้ยเราขึ้นปั่น dyno อย่างน้อยต้องประมาณ34 35 36อยู่ประมาณนี้เลย ถ้าเกิดไม่ได้ก็คือเราจะทำให้ลูกค้าใหม่
ครับ
ซึ่งมันแรงม้ามันไม่ได้มันก็ไม่สามารถวิ่งได้อยู่แล้ว
อืม
แรงม้ามันเป็นตัวการันตีแบบเรื่องความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์เรื่องอะไรเงี้ยมันจะวิ่งได้ไม่ได้มันก็สามารถอิงกันได้อย่างน้อยนะ
ซึ่งก็เป็น ข้อมูลเบื้องต้นที่
ครับ
มันควรจะได้ก่อนแล้วเราไปลงพื้นมันก็จะได้ผลตามไปด้วยใช่ไหม
ใช่ อย่างน้อยเนี่ยเราไม่ต้อง test หรอกคือรถเนี่ยเราไม่ต้องลงพื้นเลยเราเอาบน
ครับ
dyno ให้มันมีความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์กับ AF ได้แรงม้าได้เราสามารถดูรอบเครื่องยนต์ได้ ในจอ ในรอบเครื่องบน dyno เนี่ยเราสามารถบอกได้เลยว่ารถคันนี้วิ่งเท่าไหร่
อืม
แล้วปั่นเสร็จเนี่ยเพราะว่าใน GPS บน dyno มีอยู่แล้ว
ครับ
ว่ารอบล้อรอบเฟืองมันจบที่ความเร็วเท่าไหร่มันตัดที่ตรงไหนเนี่ยเราสามารถบอกลูกค้าได้เลย
อืม
มันค่อนข้าง 100% นะผมพูดได้เลย 100%
ซึ่งเดี๋ยวนี้อย่างที่แบบว่าน้าแมวพูดถึงนี่ก็คือช่างเราทุกวันนี้นะถ้าพูดถึงวิวัฒนาการจากเมื่อก่อน
ครับ ไปไกลแล้ว
ที่เรียกว่าไล่หลังถนนอย่างเดียวกับใช้เครื่องมือขึ้นมาเนี่ยลอง
ใช่ สมัยก่อนเมื่อย้อนไปสัก 2-3 ปีแล้วผมไม่เคยใช้ dyno เลยนะผมคิดมาตลอดว่ายังไงก็สู้
ครับ
test จริงไม่ได้
อืม
แต่พอวันหนึ่งเรามาใช้เนี่ยความคิดพวกเนี้ย
มันเกิดจุดเปลี่ยนยังไงน้าแมว
มัน
ทำไมเราถึงมาใช้
พอเราเริ่มมาใช้เราเริ่มมาศึกษาเมื่อก่อนเราก็ anti เรื่อง dyno นะเราคิดว่าเอ้ย
ครับ
dyno มันจะสู้ test จริงได้ไงวันหนึ่งพอเราได้มาเริ่มใช้เนี่ยเราจะรู้ว่าเอ้ยความแม่นยำมันมี เราเก็บ F ได้เราหาแรงม้าได้อย่างน้อยมันก็เป็นตัวการันตีว่าเอ้ย step เนี้ยแรงม้ามันต้องเท่านี้ F ต้องยืนย่านนี้รอบเครื่องเท่านี้ใช้เฟืองเท่านี้เราจะรู้ละรถมันวิ่งใน range เนี้ยแรงม้าเท่านี้เฟืองเท่านี้มันวิ่งได้เท่าไหร่
อืม
อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องไปขี่เล่นหลังถนนให้มันแบบอันตรายเสี่ยงเงี้ย
ครับ
ปั่นบน dyno เสร็จนะลงพื้นผมว่าวิ่งได้ค่อนข้าง 100% เลยวิ่งได้แน่นอน
คือถ้าในบน dyno สมบูรณ์
ใช่
โอกาสที่ลงพื้นก็
ใช่วิ่งได้แน่นอน
มีใกล้เคียง100%มากที่สุด
ใช่ครับ
เรียกว่าเป็นการทำงานของที่ร้านในส่วนของ automatic
ครับ
ที่แบบขยับขึ้นมาอีกหน่อยยัง ใหญ่กว่าจาก Reggiano ที่ร้านก็จะเป็น
จะเป็น Forza
Forza
X Max ครับ
Forza X Max
ใช่
นี่มาดูสเปคของ Forza X Max กันบ้างว่า เครื่องยนต์เนี่ยทำ มีอะไรบ้างที่ให้ น้องๆได้เลือกกัน
Forza ก็เริ่มนะตั้งแต่ส่วนมากก็ step ยอดฮิตจะเป็นลูกเดิมกำลังอัด
ลูกเดิมกำลังอัด
ยอดฮิตเลยไอ้พวก step พวกเนี้ยลูกเดิมกำลังอัดลูก 80รอรับได้เลยทำใช้เวลาทำประมาณ
ครับ รอรับได้เลยไหม
4-5 ชั่วโมงเนี่ย
โอ้โห
แล้วเป็นรถที่ทำใช้เวลาทำไม่นานแล้วได้ความเร็วที่เยอะอย่างลูกเดิมกำลังอัด
ครับ
Forza เนี่ยงบประมาณอยู่ประมาณ 20,000 22,000 เนี่ยรวม dyno เนี่ยไม่เกินนี้เตรียมมาเท่าเนี้ย
ครับ
ส่งความเร็วได้ถึง185 190เลย
โอ้โห
GPS นะครับ ลูกค้าก็จะเลือกน้ำมันเอาถ้าก็จะเป็น E85 เนี่ยมันจะเร่งวิ่งได้เต็มประสิทธิภาพถ้าเกิด drop ลงมาก็จะเป็น
ครับ
E20 95 ตามสัดส่วนไป
อืม
GPS จะ drop ลงไปประมาณ 3G 5G เงี้ยอย่าง E85 วิ่งสักยกตัวอย่างนะ190
ครับ
E20 ก็จะเหลือประมาณสัก185
อื
ประมาณนี้
ม ก็ขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่ของแต่ละคน
ใช่อยู่ที่ลูกค้าเลือกใช้
มีปั๊มน้ำมันหรือเปล่า
ใช่ใช่
<laughs> นะ
แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะทำคือทุกวันเนี่ยเรื่องน้ำมันเนี่ยผมพูดเลยว่าน้ำมัน
ครับ
E20 เนี่ยเป็นรถที่ทำแล้วไม่ทน
อ่ะ
พังง่ายจะเจอปัญหาพวกลูกแตก
ครับ
ลูกติดอะไรเงี้ยบางทีมันเป็นที่น้ำมันแต่ละปั๊มต้องบอกนี้เลยไม่ใช่ว่าเอ้ยเราทำไม่ทนจากที่เราทำมาทั้งหมดนะ
ครับ
อย่างไอ้ E85 เนี่ยรถลูกค้าอยู่ได้เป็นปี2ปีเนี่ยไม่พังแต่เป็น E20 ปั๊บเนี่ยบางทีใช้ไปเนี่ย
อืม
2-3 อาทิตย์ลูกสูบแตกมั่ง ลูกอะไรมั่งมันทีมันเกิดจากน้ำมันแต่ละปั๊มแต่ละพื้นที่เนี่ยคุณภาพเนี่ยน้ำมันต่างกัน
คุณภาพ ต่างกัน
มันจะเจอปัญหาเนี้ยเยอะ
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่อยากจะให้
ใช่ ครับ
พี่ๆน้องๆ biker เนี่ยได้เลือกใช้น้ำมันเพราะว่าจริงๆในข้อมูลในพวก
ครับ
Google หรืออะไรเนี่ยจะมีข้อมูลของการใช้เยอะว่าเอ้ย
ครับ มีครับ
ปั๊มนี้เนี่ยเติมแล้วมีคุณภาพนะ
ใช่
เติมแล้วแรงขึ้น
ใช่
อันนั้นไม่ใช่คือความรู้สึกใช่ไหมนะแมวมันเป็น
ใช่มันเรื่องจริงเลยครับ
เออ
เพราะจากที่เราใช้มันเนี่ยจากที่เรารื้อตรวจสอบจากรถลูกค้าหลายๆรุ่นหลายๆอย่างเนี่ยแม้กระทั่งรถเดิมๆเนี่ย
ครับ ครับ
คันไหนที่ใช้ E10 มาจากตั้งแต่เริ่มเลยนะรถบางที3-4เดือนเนี่ยถอดมาเนี่ยวาล์วเนี่ยสึกแหว่งแบบ ไปแล้วแบบว่าอุปกรณ์จะสูญเสียแล้วพัง
อืม ครับ
ค่อนข้างเยอะ
นี่คือมาจากการที่แบบว่า
อ่า
เครื่องอะทำไปอย่างดีและสเปคเหมือนกันแต่การเลือกใช้น้ำมัน
ครับ ใช่ ใช่น้ำมันเป็นตัวแปรทุกอย่าง
ก็ฝากถึงแบบเพื่อนๆน้องๆด้วยที่ชอบรถก็ลองศึกษานี้ด้วยเพราะว่าบางทีจะมาโทษแต่ช่างอย่างเดียวก็ไม่ได้
ครับ ใช่
เพราะว่ามันเป็นองค์ประกอบสำคัญของเครื่องยนต์เลยในเรื่องของการเลือกใช้น้ำมันและปั๊มน้ำมันด้วย
อย่าง ทางร้านผมเนี่ยถ้าเป็นในรถทุกรุ่นนะที่ทำถ้าเกิดใช้ E85 เนี่ยผมรับประกันรถให้ยัน5,000ถึง10,000โลเลยแต่ถ้าเป็น
ครับ
E10 ผมพูดเลยว่าผมไม่รับประกัน
อ่า
เพราะผมเจอมากับตัวเองกับลูกค้าเนี่ยรถเนี่ยเราทำไปเนี่ยสเปคเหมือนกันแค่เขาไปเติมน้ำมันสลับปั๊มกันคนละปั๊มเนี่ยขี่ไปบางทีก็พังแล้วลูกแตกทั้งที่รถเนี่ยไม่ได้เกิดอาการจากลูกชนหรือว่าแน่นอัตราส่วนที่เราทำไปเนี่ยเราก็ลดปริมาตรไปตามคือน้ำมันอยู่แล้ว
อ่า ครับ
มันแตกของมันเอง
อืม
บางทีจะมาโทษช่างเอ้ยทำไม่ดีจะให้ผมมานั่งเคลมเงี้ยมันก็ไม่ได้มันไม่มีอะไรไปการันตีได้หรอกว่าเอ้ยเราไม่กล้าพูดหรอกว่ามันไม่พัง
ครับ
เราต้องบอกว่าถ้าทนผมจะเลือกให้ใช้เป็น95
อืม
น้ำมัน95
ครับ
อาจจะวิ่ง drop ไปหน่อยแต่คุณภาพเรื่องพังไม่พังเนี่ยผมว่ายาวนานกว่ากันเยอะ
ทนกว่า
ครับ
คือน้ำมัน น่าจะมีคุณภาพหรือมีส่วนประกอบที่
ครับ ใช่
เหมาะกว่า
ดีกว่า
อ่า ก็ลองเลือกใช้กันดูด้วยและถ้าเป็น X-Max ล่ะครับ
X-Max ก็ตอนเนี้ย X-Max รถจะค่อนข้างน้อยลง
อืม
เพราะว่าด้วยตลาดด้วยวัยรุ่นตอนเนี้ยจะไปเล่นไปจับต้อง Giuno Lead Forza ซะเยอะ X-Max คือทำกันจริงๆแล้วตอนเนี้ย ไม่ค่อยมีใครจับมาทำแบบว่าเป็นรูปธรรมจริงๆอ่ะค่อนข้างอะไหล่ค่อนข้างจะแบบหายากใช่
หายาก นี่เป็นตัวเลือกให้กับน้องๆ
ใช่
และปีนี้เนี่ย มีเห็นได้เข้าร่วมการแข่งขันไปแล้วแหละ
ใช่
ปีนี้เข้าสนามมากี่รอบแล้วที่ส่งรถแข่งครับ
ไม่ค่อยได้แข่งอะผมจะแข่งน้อยลงเพราะว่าอย่างที่บอกอะงานที่ร้านผมเยอะ
ครับ
จะเลือกแข่งแบบงานใหญ่ๆแบบเพราะว่านานๆไปทีอะไรเงี้ย เพราะเราไปแข่งอะมันก็มีผลทั้งผลดีผลเสีย
ครับ
เราได้งานแข่งจริงเราก็เสียงานที่ร้านไปเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เงี้ยผมมองว่าค่าใช้จ่ายที่เราเสียไปเนี่ยมันมากกว่าสิ่งที่เราจะได้
ครับ
ครับ เราอาจจะนานๆแข่งทีเพื่อพัฒนาของที่เราผลิตอย่างเงี้ย อาจจะมีบ้างครับ
เรียกว่าได้ไป
ครับ
ทดสอบ
ใช่
สินค้าหรือ
ใช่
ผลิตภัณฑ์ที่เราทำพัฒนาขึ้นมาใหม่
ใช่ครับ
ครับก็ นี่ก็คือแบบว่า เป็น บริการของร้านในตอนนี้
ใช่ครับ
ร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงอันนี้สำคัญมาก
ร้านผมเปิด6 โมงเย็นนะครับ
6 โมงเย็นนะไม่ใช่6 โมงเช้าฟังดี
ปิดหกเปิด6 โมงเย็นปิด6 โมงเช้า
ๆว้าย
นะครับปิด6 โมงเช้าคือเวลา
มันจะมาผิดเวลา
ที่จะทำเนี่ยผมจะเริ่มทำงานกันจริงๆประมาณ2 ทุ่ม
อ่า
2 ทุ่ม2 ทุ่มครึ่งเนี่ยลูกค้ามาพยายามมานู่นอ่ะ2-3 ทุ่มขึ้นไปเลย
ครับ
ครับก็จะได้ทำเลยคือมานั่งดูทำได้เลยคือที่ร้านเนี่ยคือเราไม่ได้วิ่งงานลงกลึงคือรถเข็นมาจอดเนี่ยคือทำจบที่ร้านทั้งหมดอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยจะเป็นของที่ร้านทั้งหมด
ครับ ครับ
ลูกค้าสามารถมานั่งดูนั่งดูได้ตั้งแต่เริ่มถอดเริ่มแยงเริ่มเจเริ่มปาดเราให้ยืนดูได้หมดทุกขั้นตอนเลยครับเราไม่มีปิดลูกค้า ของที่จะใส่ทุกอย่างเราสามารถให้ลูกค้าดูได้หมด
ติดต่อมาก่อนด้วยหรือจองอย่างที่บอกว่าถ้าได้อยากได้แบบว่ากลับในวันเลยอ่ะต้องมีการนัดหมาย
ครับ ครับ ลูกค้า ลูกค้าจะเข้ามาหน้าร้าน แนะนำนะครับอย่ามาเพราะว่าผมไม่ได้รับงานเป็น walk in หน้าร้านนะครับคืองานที่ร้านผมจะเป็นลูกค้านัดคิวที่ต้องโทรมานัดหรือว่าจองในช่องทางเพจหรือว่าในเฟซก่อนนะครับ
อืม ครับ ครับ
ถึงจะได้ทำนะครับไม่ใช่ว่ามาเอ้ยมาถึงช่าง เล่นตัวไม่ทำให้ไม่ใช่นะครับ
<laughs>
คือเรามีงานที่เรารับลูกค้าไว้ก่อนหน้านั้นแล้วคือเป็นงานที่เขา
เรียกว่าติดคิวที่จอง
ใช่ คือลูกค้าเนี่ยเขามาเนี่ยเขามาเปิดโรงแรมนอนรอเช้าเขามารับรถ
ครับ
คุณจะมาแบบว่ามาแทรกทำให้ผมก่อนนะผมไม่ทำนะครับผมจะทำให้ลูกค้าก่อน
มันจะเสียระบบที่เรารับงานมาล่วงหน้าเนาะ
ใช่ครับ แต่ตอนนี้สมมติมาเนี่ยลูกค้าอาจจะมองเหมือนไม่มีหรอกหน้าร้านแต่เครื่องคือเรามีทำตลอดของงานเราจะทำอยู่แล้ว
ครับ ไหนๆวันนี้นะฮะมาถึงที่ ร้านแล้วเนี่ยก็ มาคุยกันถึงเรื่อง เว็บหน่อยดีกว่ากระแสเว็บปีนี้
ครับ
อย่างในรุ่นตลออวตารเนี่ย
ครับ
ซึ่งน้าแมวก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ย
ใช่
เสนอให้มีการแข่งขันในรุ่นนี้
ใช่ครับ
แล้วก็ร่วมแข่งในซีซั่น1ด้วย ปีนี้เนี่ยไม่ได้ลง
ไม่ได้ลงครับ
แต่ว่าอยากจะถามว่า ปีนี้เนี่ยมีทีมไหนในใจบ้างไหมที่แบบว่าเราเชียร์หรือเราชอบอะไรอย่างเงี้ยอยากจะขอตัวเลือกสัก3ทีมหน่อยได้ไหมครับ
อย่าง ที่น่ากลัวตอนนี้ผมมองถ้าเกิดน่ากลัวในความคิดผมนะในเรื่องบล็อกเครื่องยนต์นะผมมองว่าช่างพัดน่ากลัว
ครับ ช่างพันนครสวรรค์เลย
ช่างพัดนครสวรรค์
จากบล็อกเครื่อง
ด้วยบล็อกเครื่อง
ยิ่งใหญ่อลังการเลยนะ
ใช่ ผมมองว่าเขาบล็อกเครื่องเขาค่อนข้างยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็ผมมองว่าถ้าเกิดแบบรถเขาสมบูรณ์100%ผมมองว่าน่าจะน่ากลัวมาก
ครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นเจ้าของสถิติในระยะทาง
ครับ ใช่
402 เมตร
ครับ
9.6 วินาที
ใช่ก็จะมีรถบางเซะรถบางเซะ
มีบางเซะเป็น
อ่า
ทีมที่2
อ่า เต้ KDR ก็น่ากลัวนะต้องขยันไล่ช่างเฮงก็น่ากลัว ผมก็มองอยู่3-4 ทีมเนี่ยที่น่ากลัว
อ่า ทีมงานของทั้งเต้เมื่อกี้ยกตัวอย่างมาเนี่ยก็ผมเคยสัมภาษณ์เขา
ครับ ครับ ครับ
เขาก็เคยกล่าวถึงน้าแมวอยากให้พูดถึงน้องชายคนนี้หน่อย
จริงแล้วเต้เขาเป็นคนที่ขยันครับ ถึงเขาอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์อะไรเยอะแต่เขาอาศัยลองผิดลองถูกเขาขยันเทสขยันไล่ผมว่าเขาเป็นคนที่เก่งครับไต่เต้าเร็ว
ครับ
ครับเรียนรู้เร็ว
ซึ่งตอนนี้จากวันที่เขาพูดว่าเคยมาทำงานที่ร้านน้าแมวเลยเหรอ
เคยอยู่ด้วยกันครับเคยคือจริงๆแล้วเต้เนี่ยคือเขาเป็นพื้นฐานเขาเป็นลูกค้าเรา
อ่า
เริ่มตั้งแต่เขาเริ่มแบบเอารถมาให้เราทำเงี้ยเราก็เอ้ยแนะนำน้องน้องไปเปิดร้านดีกว่า
ครับ
ทำรถไปแล้วก็ไปทำงานไปลองเปิดร้านอะไรเงี้ย
อืม ขอถามนิดนึงว่าทำไมถึงแนะนำถึงขั้นว่าไปเปิดร้าน
อืม คือผมจะเป็นคนแบบว่าคือวัยรุ่นมาทำรถเนี่ยผมก็จะถามเลยเอาไปทำอะไรทำรถเพื่อไปทำอะไรมาให้เราขึ้นรถแข่งเนี่ย คุณทำเพื่อไปขับเล่นผมมองว่ามันไม่ได้มีประโยชน์ คุณเสียเงินไปแสนสองแสนสามแสนเนี่ยมันไม่มีประโยชน์
อืม
ผมก็แนะนำน้องเออน้องเปิดร้านดีกว่าเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวพี่ช่วย น้องเขาก็ไปเปิดร้านมีอะไรเราคือช่วยผลักดันเขา พาไปขายของพาไปแนะนำให้รู้จักคนนู้นคนนี้เริ่มจากขายของแบบเล็กๆน้อยๆมีเงินไม่เยอะอะไรเงี้ย ไปรู้จักร้านค้าที่แบบดังๆเมื่อก่อนเราดังช่วงที่เราลงสายใต้
ครับ
ช่วงปี54 55ช่วงนั้นนะ
โอ้ซึ่งเราก็เป็นคนแนะนำร้านให้
ใช่ใช่เราพาไปขายของพาไปพูดพาไปคุยว่าเอ้ยต้องขายอย่างนี้นะต้องอย่างนั้นอย่างนั้นอะไรเงี้ยเราแนะนำเขา
ซึ่งจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยภูมิใจในน้องคนนี้ไหมฮะ
เก่งเก่งเขาเก่งรวยกับผมอีกตอนนี้ <laughs> ใช่เขาไปไกลแล้วผมบอกว่าตอนนี้เขาไปไกลแล้วอืมใช่
ก็คือเรียกว่าการเดินทางก็ยังคงต่อเนื่องต่อไป
ใช่เขาเดินทางไปในจุดที่ว่า ใครหลายๆคนอาจจะอยากเดินรอยตามเขาผมมองว่ามันต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ การพิสูจน์หลายๆอย่างนะพวกนี้
ครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ต้อง
น่ายินดีน่ายินดีเก่งเขาเก่งตอนนี้เขาก็ไปอยู่ในจุดที่ว่า
ครับ
อยู่ตัวแล้วนะผมว่าตอนนี้เขาขายของผลิตของสร้างแบรนด์ตัวเองได้
ครับ
สร้างชื่อเสียงให้คนแบบกล้าแบบว่าที่จะซื้อในแบรนด์ KDR แล้วไปไกลแล้ว
ทีนี้มาถามในส่วนของปีนี้หน่อยว่าถ้าให้น้าแมวคิดว่า
ครับ
อวตารปีนี้
ครับ
ที่จะเกิดขึ้นปลายปีเนี่ยสถิติเอาในระยะทาง 402 ก่อนซึ่งตอนนี้
ครับ
ช่างพัดขึ้นมานำละเป็น
ใช่
6.9 จนถึงธันวาคมเนี่ยที่จะเกิดการแข่งขันใหญ่ที่บุรีรัมย์
ครับ
น้าแมวคิดว่า ก็
บุรีรัมย์แข่ง1,000 เมตรป่ะ
มี1,000 เมตรด้วยมี 402 ด้วยเขาว่า
อืม ผมว่าปีนี้น่าจะกระเถิบลงมาอีกค่อนข้างเยอะ
น่าจะถึงเท่าไหร่อันนี้แบบเป็นแค่การวิเคราะห์เป็นงานวิเคราะห์นะ
ถ้า 1,000 เมตรนะปีนี้ผมมองว่าน่าจะวิ่งประมาณ 19.0หรือว่า18ปลายผมว่าวิ่งได้แน่นอน
ปีที่แล้วเนี่ยเรียกว่ามีสถิติอยู่ที่ 19.6
19 19.6แต่ปีนี้ผมว่าน่าจะวิ่งอยู่ประมาณ19.0 19.0 19.9 19.0เนี่ยมีแน่เพราะว่า วันนั้นปีนั้นที่แข่งเนี่ยผมว่าวัตถุดิบของเนี่ยยังไม่เยอะเท่าตอนนี้เพราะตอนเนี้ยทุกทีมทุกค่ายเนี่ยพัฒนากันไปไกลแล้ว
ครับ ครับ
ด้วยบล็อกเครื่องยนต์ด้วยอุปกรณ์ ที่ทำตอนเนี้ยมันรองรับแล้วก็มันมีเวลาไล่เป็นปีแล้วผมว่ามันน่าจะไปไกล เพราะตอนนั้นเวลาไล่กันแค่ไม่กี่เดือนเองแล้วก็ยังเป็นแบบใหม่ๆบล็อกเครื่องใหม่ตอนเนี้ยคือทุกอย่างมันลงตัวแล้วถูกปรับแต่งแก้ไขจนแทบจะ100%แล้ว
ก็เรียกว่าน่าจะเห็นสถิตินี่ถ้าเป็น1,000 เมตรนี่คือคิดว่าอยู่19ลงมาแล้วกัน
ใช่19.0ลงมาแน่นอน
ครับแล้วถ้าเป็น402
4 เมตรผมว่าน่าจะวิ่ง ตอนนี้เขาวิ่งกันเท่าไหร่นะเร็วๆสุด
ก็ช่างพัดอยู่ที่ 9.6 บางเซอยู่ 9.7
ผมว่าน่าจะมี 9.5 น่าจะมีตอนเนี้ย
แล้วก็แบบเพื่อนๆที่ดูอยู่ก็สามารถพิมพ์มาทายกันได้นะว่าใครจะแม่นสุดตอนนี้
ครับ ครับ
ซึ่งก็เหลือเวลาอีกไม่เกิน3เดือนละ 3 เดือนกว่าๆที่จะต้องเตรียมตัวกันนะครับก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่างเครื่องทุกท่านเลยแล้วก็ใน
3 เดือน
EP นี้เนี่ยสำหรับการพาเรียกว่ามารีมาย
ครับ
ร้านของช่างแมวกัน
ครับ
แล้วก็ อีกหนึ่ง EP เดี๋ยวจะพาไปดูรถแข่ง
ครับ
ซึ่ง ต้องไปติดตามชมว่ารถแข่งของช่างแมวที่จะเอามาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆได้ดูในของการพัฒนารถแข่งของทีมงานช่างแมวนครปฐม
ครับ เดี๋ยวอาทิตย์นี้มีแข่งที่คลองห้าเดี๋ยวฝาก
ลงไหม
เชียร์ลงครับลง
ลงด้วยนะก็ใครเป็น FC ช่างแมวนะก็ไปติดตามชมด้วยสำหรับการแข่งขันที่ของห้าและแน่นอนมีไลฟ์สดในแฟนเพจวงร้อยสตองอยู่แล้ว
ครับ
นะครับไปให้กำลังใจกันนะเพราะอย่างที่น้าแม่บอกว่าปีหนึ่งเนี่ยออกไม่บ่อย
ใช่ครับ
แต่ออกรายการใหญ่ๆระดับประเทศ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่แน่นอนธันวาคมนี้
ไปแน่นอน
มีกี่รุ่นกี่คัน
น่าจะแข่งฟอร์ซ่ารุ่นเดียวครับ
ฟอร์ซ่าเป็นรุ่นไหนฮะ
เป็น open ครับ
เป็น open
ฟอร์ซ่า open
ละลายซับเลยไหมเพราะว่าเขาเห็น
ใช่
เปิดนี่คือมี open ละลายซับopen อวตารหรือเปล่าฟอร์ซ่า
ฟอร์ซ่าอวตารใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมก็ใช้อวตารเหมือนกันใช่ไหม
ใช่เป็น open
โอ้โห คือ จริงๆเนี่ยเว็บตอนนี้ก็ที่เป็นอวตารนี่เขาใช้เงิน
ใช้เงินเยอะ
เยอะ มาก
ผมมองม
ถ้าเป็นฟอร์ซ่าอวตารเนี่ยใช้เงินใกล้เคียงกันไหม
ัน ผมว่าน้อยกว่าเวฟหน่อย
น้อยเว็บหน่อย
ใช่ เวฟนี่ทำแบบโอ้โหหมดเยอะมาก
เสียดายนะไม่ได้ มาแจกส่งว่าโอ้โหได้หมดไปเท่าไหร่กับเว็บอวตารนะ
โหเยอะเป็นล้านล้านบวก
ครับ
ใช่หมดแน่
แต่แน่ๆเดี๋ยวคุณจะได้ชมฟอร์ซ่าของช่างแมวแล้วก็
ใช่ครับ
คันนี้เนี่ยแพนไปถึงอวตารปลายปีไหมของฟอร์ซ่า
ใช่ตอนนี้รถที่ใช้แข่งอยู่เนี่ยก็จะเป็นสเปคทั่วไปเลยที่ใช้ไปแข่งก็ยังเป็นลูก92ชัก5ที่รถที่ใช้แข่งนะ
ครับ
ก็ยังเป็นรถขี่เล่นเดี๋ยวไปดูตอนถ่ายจะเป็นรถที่ลูกค้าใช้ขี่เล่นเลยก็เขาก็ไปร่วมสนุกกัน
เราอยู่ EP นะ
ยังไม่ได้เป็นรถแข่งแบบเต็มตัวซึ่งรถแข่งที่เป็นเต็มตัวเรายังไม่ได้ออกไปวิ่ง คือมันทำไม่ทันอาจจะไปรอทำไปปีปลายปีเลย
อืม ครับ ก็ใครเป็น FC แล้วก็รักแล้วก็ชื่นชมในรถ Forza ก็ติดตามชมได้ใน EP หน้าเลยสำหรับ EP นี้
ครับ
มีคำถามอะไรที่อยากจะถาม ช่างแมวพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับก็ สัญญาว่าจะมาทำคลิปบ่อยขึ้นเพราะว่าสาย automatic นี่ก็โอ้โหพิมพ์ตลอดว่าเอ้ยต้องมาหาช่างแมวนะ
ใช่ ครับ
ก็ เดี๋ยวมีเวลาจะจัดแล้วก็แนะนำให้แล้วก็รับปากสำหรับน้องๆ FC ที่เป็น FC ของป๋าบอล
ครับ
ได้คุยกับ ช่างแมวไว้แล้วว่า <laughs> เดี๋ยวจะต้องพา ป๋าบอลมาสานฝันในวัยเด็กที่เขาแต่งมีโอนี่เพราะช่างแมวเลยนะ
ครับ อืมได้ครับ
แต่งมีโอแล้วก็ขี่ทำเองด้วยนะเขาก็อยู่ราชบุรีนี่
อ๋อครับ
นะครับก็ติดตามชมด้วยนะสำหรับ EP นั้นนะครับก็สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนทีนี้ครับไป let's go
ทุกสนามไม่ต้องถาม we are killing this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม we are killing this shit King Brad we are killing this shit King Brad we are killing this shit.